สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู กะเพราหมูสับกุ้งสด ไข่ดาวราดข้าว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ ก็เอากระทะนะครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อย เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมก็จะเอาหมูสับนะครับ ลงไปรวนก่อน น้ำมันนะครับ เราก็ใส่แค่เล็กน้อยพอนะครับ ผัดกะเพรา หมูสับกุ้งสดครั้งนี้นะครับ เราแทบจะ ไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะครับ ก็รวนหมูไปเรื่อยๆนะครับ ให้หมูแห้ง รวนไปให้หมูแห้งเลยนะครับ ติดตามกันต่อนะครับ ตอนนี้เมื่อเรารวนหมูมาจนแห้งดีแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมก็จะใส่ พริกกับกระเทียมสับนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะครับ เมื่อผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะนำกุ้งสดนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ให้กุ้งเราสุก แล้วเดี๋ยวเราค่อยจะทำการปรุงนะครับ เมื่อเราผัดทุกอย่างสุกดีแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะทำการปรุงนะครับ ผมก็จะใส่ น้ำมันหอยนะครับ ตามด้วยซอสฝาเขียวนะครับ น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ผงปรุงรส เดี๋ยวคนคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะครับ เมื่อเราผัดทุกอย่างเข้าที่ดีแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้าย ผมก็จะใส่ ใบกะเพรานะครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดนะครับให้เข้ากันเลย ผัดแค่ ใบกะเพราเราสลดนะครับ ก็จะเสร็จแล้วขั้นตอนการผัด กะเพราหมูสับกุ้งสด เดี๋ยวเราไปดูตอน ตักราดข้าวเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาตักราดข้าวเลยนะครับกะเพรากุ้งสด ก็ตักข้าวมานะครับ แล้วก็ ตักกะเพราใส่เลย สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะโปะด้วย ไข่ดาวนะครับไข่ดาวสักฟองหนึ่ง นี่นะครับ กะเพราหมูสับกุ้งสด ราดข้าวไข่ดาว สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ